สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ใน Star Wars Battlefront II วันนี้ผมจะมาเล่นเป็น Clone Commando นั่นเองนะฮะ เป็นหน่วยพิเศษของ Clone Trooper นี่ก็คือ skin นะครับผม มี สาม แบบนะ แต่ผมชอบ Jungle มากที่สุด อันนี้ Urban Fighter ก็จะมี camo นิดนึง ส่วนอันนี้ clean สุด แต่ผมชอบ Jungle Strike นะ มันดูเท่ดีอะและนี่ก็คือ Clone Commando ของ Republic นั่นเอง ซึ่งตัวละครตัวนี้มันมีเออเกมแยกของมันนะ เนี่ยเป็น Republic Commando ซึ่งเป็นหน่วยที่เก่งอีกหน่วยหนึ่งนะครับ โอเคครับ มาอยู่ในส่วนของ gameplay กันบ้างนะ มาอยู่กันในด่านเฟลูเซีย วันนี้อยู่ในโหมด Co-op นะครับ ก่อนจะเล่นเป็นคอมมานโดได้เราต้องทำแต้ม Battle Point กัน เออแหลกนิดนึงนะ ไม่นิดหรอก ทำแต้มกัน เน้นทำแต้มไปยาวๆครับโหมด Co-op ก็จะเป็นเราก็จะเข้ามาในอยู่ในห้องกับเพื่อนอีกสี่คนนะ เอ้ยไม่ใช่รวมกันนะสี่คนในทีมเนี้ยอืมก็คือทุกคนเนี่ยต้องช่วยกันเพื่อให้ผ่านด่านนี้ไปได้ ตามฉากไป ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบอทโหมดเนี้ยเอาไว้ฝึกได้แล้วก็ level up ตัวละครได้ด้วยนะครับ ถ้าออฟไลน์กับบอทอย่างเดียวเนี่ยเราจะไม่สามารถอัพเลเวลได้นะ ยิงไปยาวๆ <laughs> เดี๋ยวผมตัดไปฉากเป็น Clone Commando เลยแล้วกัน โอเค อ่าคนนี้ได้ละ นี่ผมลง mod อาจารย์กิตฟิสโตไว้ด้วย แล้วก็ตาคนนี้อาจารย์มันดี้ โอเค แต่วันนี้เราจะมาเล่นเป็น Clone Commando กันนะ ตามอาจารย์โยดาไปเลย มีคนเล่นเป็นอาจารย์โยดาคนหนึ่ง <laughs> Clone Commando นี่อยู่ในคลาส Enforcer นะทุกคน ยิงไม่โดนเฉยเลย ตายไปแล้วนี่ ผมชอบปืนมันนะ มันเหมือน class Assault กับ Support รวมกันอะ Support หรือ Heavy ปะน่าจะ Heavy เออ นั่นแหละ ปืนมันยิงมันดีผมชอบ ยังยึดไม่ได้สักทีครับจุดนี้ ค่อยๆไป โหมดนี้นี่แบบเอาไว้ปั๊มเวลโดยเฉพาะเลย Co-op นะทุกคน จะเข้าไปต่อยสักหน่อย มีชาววูกี้มาด้วย เพื่อนเล่นเป็นวูกี้หนึ่งคน ไปเพื่อน เฮ้ยดาร์ธมอ ช่างมัน เอาตัวนี้ก่อน นี่ ต่อยโชว์ก่อน นี่นะ โหเยอะ ไอ้ Battle Droid อืมนี่ลองใช้ เหมือนเป็นแรงดันนะ เหมือนเป็นปืนที่ยิงลม <laughs> ให้ผลักคลื่นออกไป อืม อีกก้อนนี้ก็ยิงได้นะครับทุกคน ไว้ทำ damage ได้นะ เพื่อนจะยึดจุดไหนกันครับ จานกิจมาแล้ว เรียกแบบสำเนียงไทยมาก จานกิจ นี่ปืนระเบิดยัดก่อน โอ้ย จะตาย หลบเร็ว นี่ ยังไงครับจานโยดา เลือกสักจุดหนึ่งครับ ผมจะได้ไปให้ถูกที่ เออ อยู่จานกิจดีกว่า คิดฟิสโต โอ้มากันแล้วครับ จาน ยิงระเบิดดีกว่า อืม อืม <laughs> ไอพวกที่ยืนค้างๆนั่นคือมันบั๊กนะทุกคน เห็นไหม โมเดลมันค้างแต่จริงๆมันตายแล้ว อืม ใครเจอกันในเกมทักทายได้นะครับ ผมเชื่อว่ามีคนไทยหลายคนที่ เล่นเลเวลเยอะไปละ แบบที่เล่นทุกวันโอ้โหมันต้องมีแหละ แต่ผมจะเล่นเป็นช่วงๆนะ ช่วงไหนติดก็จะเล่นมากเลย เล่นบ่อยจัดเลยล่ะ โอเคไปต่อ
These positions. That's where we'll attack next. Let's move, boys.
สุดยอดครับอาจารย์ <laughs> ลงแทนโอบิวันด้วยนะอาจารย์ตัวนั้นนะ อุ้ย แจ๋วเพื่อน เมื่อกี้อาจารย์ผลักไป มาช่วยกัน จัดการมัน อืม นี่ <laughs> นี่นะ แอบอยู่ข้างใน ขี้เกียจยิงอะ ไปครับอาจารย์ ดันไป ลุยไป เออ โอเคครับ จะได้ยึดตรงนี้ เพื่อนน่าจะอยู่ตรงนี้กันแหละ โอ้ย คอมมานโดดรอยก็มา เอ้า <laughs> อยู่ตรงนี้แหละ อยู่กับอาจารย์ ใครอยากดูผมเล่นเป็นจานคิดฟิสโต้นะฮะ กดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะ รับรองว่าจะจัดให้แน่นอน ไม่ต้องห่วง แต่จะนานนิดนึง <laughs> จานโดดอะไรวะเนี่ย โดดเล่นเพลินเลยนะครับ มันมากันแล้ว โอ้ย โอ้โห ยังไงก่อนดีวะเนี่ย ค่อยๆเคลียร์ไป โอ้ย ค่อยๆยึดไป เพลินๆเฮ้ย เขาดูกู ยิงระเบิดไป ยิงเป็นการต้อนรับ เออ เรียบร้อย
Prepare for another attack, brothers.
Final Attack แล้ว จุดสุดท้ายแล้ว ภารกิจเราใกล้จะสำเร็จ <laughs> บอทนี่มันก็ มันก็เก่งนะ อย่าเข้าไปให้มันลุมเชียว
Last position. We'll call it a day, brothers. Let's go.
โอ้โหรถ ยานเกราะมัน ยิงเข้าไปตรงไหนแดงยิงให้หมด ยัดระเบิด ยัดไปตรงกลางด้วย โดนรถด้วยเหรอเมื่อกี้เอ้ยยานเกราะ อือหือ ดันไปครับ ต้องมีเจไดดันไม่งั้นยึดไม่ได้หรอกตรงนั้น เจ้าเพื่อนบุกเข้าไป เดี๋ยวแอบจับให้บนนี้ละ <laughs> ปืนระเบิดยัด ปืนระเบิดยัด เพลินเพลิน โคตรนัว โหมด co-op ก็เล่น เล่นมันๆได้นะทุกคน ไม่รู้จะเอาตัวไหนก่อนดีเลยเนี่ย นี่ โดนไหมนะ เออ <laughs> โหยต้องตึงกำลังอีกพักนึงเลย โอเคครับตั้งรับกันไป โอ้ยขวามา เฮ้ย บินไปไหน อืม โอ้ย หาหลุมลงกัน อืม ผมมีหลุมให้หลบละ <laughs> เฮ้ยจานกรีวัสมาแล้ว General กรีวัส อืม กระหน่ำเข้าไปทุกคนโหเยอะมากอะ ยังไงดี ระเบิดยัดเอาติดเพื่อนอีก อือ อือ ดาดหมอก็มาอีกเอา อุ้ย เฮ้ย อือหือโคตรกระหน่ำกันเลย ผมก็จะตายอยู่แล้วเนี่ย เร็วเพื่อนดันกันเข้าไป โอ้ย โดนอะไรอ่ะ โอเคใกล้จะจบแมตช์ละเปลี่ยนชุดก่อน เกิดตรงนี้ละ โอ้โหกระหน่ำเข้าไป เคลียร์พื้นที่ ยังไงครั้งนี้ต้องชนะให้ได้ อืม โหมดนี้มันแคชชวลนะทุกคนมันจะไม่ค่อยซีเรียสมาก เรียบร้อย
Felucia's safe and the trade route can be reopened. Well fought, brothers.
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะและสำหรับชาว จี เอ ซานนะฮะเดี๋ยวผมจะทำ mod รีวิวให้หลังจาก Star Wars อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะที่เข้ามารับชม หากถูกใจฝากกดไลค์และ Subscribe ผมด้วยเพื่อเข้าสู่ด้านมืดไปด้วยกันและก็ขอบคุณอีกส่วนหนึ่งที่อาจจะเจอคลิปผมโดยบังเอิญนะสงสัยอัลกอริทึมของ YouTube มันพามาโอเค เจอกันทุกคน May the force be with you.